ขอสวัสดีพี่ป้าน้าอา น้องสาว น้องชาย และบรรดาแม่บ้านที่น่ารักทุกท่าน แนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดใหม่มาแล้วครับ ผมจึงนำมาแบ่งปันให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์ให้ถูกเลขรางวัลใหญ่กัน ในชุดเลขคัดที่มาพร้อมกับสโลแกนใหม่ว่า ของฟรี ของดีต้องช่องนี้ ในคลิป อี พี ที่ ห้าสิบหก ประจำงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นอีกครั้งที่ผมเลือกตัวเลขมาจับคู่ผิด ทั้งๆที่คัดได้เลขสามมาเป็นตัวเด่นตัวยืนอยู่แล้วแท้ๆ อย่างที่เคยบอกว่า สูตรเลขคัดที่ให้ไปทั้งเลขเด่นเลขรองมาแทบทุกงวด ถ้าใครชอบเลขวิ่ง ผมขอแนะนำให้พิจารณาดูผลงาน ตามสถิตินะครับ รับรองเลยว่าเลขสายวิ่งมีลุ้นสุดๆ และอย่าเพิ่งท้อใจไปสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบหวยชุด เพราะบางงวดก็มาตรงๆ หรือบางงวดต้องกลับเลขเล่นก็มี อย่างหวยงวดนี้ดูตรงกรอบสีส้มนะครับ ผมลงแบ่งปันให้ณวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยแนวทางหลักก็จะมีเลขเด่นกับเลขรองเป็นตัวยืนในแต่ละแถว มีชุดเลขสามตัวบนมาให้เลือกสองชุด และชุดเลขสองตัวบนสองตัวล่างมีมาให้เลือกหกชุด อย่างเลขเด่นในงวดนี้ ผมคัดได้เลขหนึ่งครับ เพราะตั้งแต่ต้นปีหกเจ็ดมาเลขเด่นเลขหนึ่งในหลักสิบ มาแค่ชุดเลขหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเท่านั้น งวดนี้ถ้าใครชอบเลขหนึ่งในชุดสามตัวบนต้องเล่น สามหนึ่งเก้า สามหนึ่งเก้า ในส่วนชุดสองตัวบนสองตัวล่างต้องเลือกเล่น อย่างชุดเลขหนึ่งสอง หนึ่งแปด และหนึ่งเก้า ผมขอย้ำอีกครั้งว่า หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ถัดมาเป็นเลขรอง ผมชี้เป้าไปที่เลขสามเหมือนเดิม เพราะเชื่อว่าปีนี้เลขสามน่าจะยืนหลักหน่วยเป็นส่วนใหญ่ ถ้าใครชอบเลขสามในชุดสามตัวบนต้องเล่น เก้า เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สาม ในส่วนชุดสองตัวบนสองตัวล่างต้องเลือกเล่นอย่างชุดเลข ห้าสาม เจ็ดสาม และ แปดสาม ฟังชัดๆอีกครั้ง ห้าสาม เจ็ดสาม แปดสาม ทั้งนี้ถ้าใครชอบลีลาการลงแนวทางหวยแบบบ้านๆ ดูแล้วเข้าใจง่าย อย่าลืมช่วยกันกดถูกใจ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ